เป็นสาม ข้าสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเวลาปลามันกัดเนี่ย ปลามันกัดเหยื่อเราแล้วมันกัดผิดหรือมันกัด โดนแล้วไม่โดนเบ็ดเนี่ย มันจะกัดเหยื่อเราซ้ำหรือเปล่าวะ ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นสองนั่นดิข้าก็ยังสงสัยอยู่ ไปถามใครได้ล่ะคราวนี้ งั้นเราไปถามน้าเป็นหนึ่งกันดูดีกว่าครับ ครับผมก็สำหรับปลาช่อนนะครับ หรือปลาชะโดเนี่ยที่มันกัดเหยื่อปลอมผิวน้ำนะครับ ที่ผมใช้ตีเป็นประจำเนี่ยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่ามันกัดผิดนะครับ บางครั้งเนี่ย มันก็ อาจจะกัดซ้ำแต่บางครั้งก็อาจจะไม่กัดซ้ำนะครับ ตรงนี้มันไม่สามารถคาดคะเนได้นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การกัดซ้ำมันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่ปลาช่อนหรือปลาชะโดเนี่ยหรือปลาล่าเหยื่อผิวน้ำเนี่ยที่มันกัดเหยื่อเราแล้วเนี่ยมันกัดผิดไปนะครับ พอมันกัดผิดปุ๊บให้เรารีบตีซ้ำที่เดิมเลยครับ ก็คือรีบตีซ้ำเลย ถ้าสมมุติว่าตีซ้ำไป สัก ครั้งสองครั้งเนี่ยมันไม่เอาเราก็เปลี่ยน action นะครับ เทคนิคการที่จะทำให้มันกัดซ้ำเราก็ต้องอาจจะต้อง ลากธรรมดาไม่กัดเราก็เขย่าเขย่าคันหรือว่า jerk jerk เอานะครับแต่ถ้ามันไม่กัดอีกก็ต้องทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็ กลับมาตีใหม่นะครับ ก็มีโอกาสที่ ทั้งกัดซ้ำแล้วก็ ทั้งมันไม่กัดนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบนะครับผมก็ทางที่ดีเวลา ปลามันกัดผิดเนี่ยให้เรารีบตีซ้ำไปก่อนเลยครับ ก็คือกัดผิดปุ๊บให้เรารีบเก็บเหยื่อมาแล้วก็ ตีซ้ำไปที่เดิมครับ แล้วก็ลากเนียนๆนะครับ ตรงที่มันอยู่นะครับ มันก็มีโอกาสที่มันจะกัดซ้ำได้นะครับผม ก็อย่างคลิปนี้ครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันที่ปลาช่อนกัดผิดครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ตีซ้ำไปอีกไม้สองไม้นี่ก็คือมีโอกาสที่มันจะกัดซ้ำแล้วก็ได้ตัวนะครับ โอเค ไปดูคลิปครับ ใหญ่ด้วย ช่อนนี่ว่า โอ้ติดซ้ำ อยู่แล้วตรงนี้อยู่แล้ว ทีแรกกัดไม่อยู่ครับทีนึง ตีซ้ำไปอีก 2-3 ไม้ครับเรียบร้อยเลย ปลาช่อนใหญ่นะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เป็นโล เริ่มเลย โอ้โห บิ๊กวันเลย ใช้เป็นโลครับตัวนี้ นี่ครับเป็นปลาช่อน กัดครั้งแรกนะครับน่าจะไม่โดนเบ็ดก็คือกัดแล้วก็ แบบ มันไม่ติดเบ็ดครับคือเบ็ดกาดไม่เปิดนะครับแต่ว่าเราสามารถตีซ้ำไปครั้งได้นะครับปลามีโอกาสที่มันจะกัดซ้ำนะครับ แล้วมันก็กัดซ้ำจริงๆนะครับ ผมน่าจะตีไปอีกไม้สองไม้นี่แหละ แล้วลากเนียนๆนะครับตรงที่มันกัดผิดไว้นะครับ กัดซ้ำเลยครับเนี่ย ตัวเดิมนะครับที่มันกัดเนี่ย ไซส์ใหญ่เลย จริงๆตรงนี้ผมตั้งใจตีชะโดนะครับเพราะมันมีชะโดขึ้นอยู่นะครับขึ้นน้ำอยู่แต่ว่าปลาช่อนใหญ่มากัดเฉยเลยครับ1 แต้มครับผมนี่
หมดแรงแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเอา เฮ้ยปลาช่อน หงายท้อง
เฮ้ยปลาช่อนใหญ่
ปลาช่อน กัด 3-4 ทีอะ โอ้โหเต็มปากเลยอะ
กระโดนครับผมคลิปนี้ นี่ใช้เป็นโล
โอ้โหเป็นโล
สุดยอด
กัดทีแรกคิด กัดผิดทีนึงกัดซ้ำอีกทีนึง เลยชะลอเหยื่อนะครับให้มันกัด แล้วก็โดนจนได้นะครับ ถ้าเป็นชะโดอาจจะไม่กัดซ้ำแต่ทีนี้มันเป็นปลาช่อนไงมันก็เลยแบบซ้ำนะครับ นี่ครับโอ้โห ไม่ธรรมดา เป็นโล กัดเขียดจั๊มนะครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูม นี่ครับ
ถ้าผมไม่เดินมาไม่ได้หรอก
สุดยอดมากตรงนี้ เป็นไงบ้างครับ ดูคลิปแล้วก็ มันมีโอกาสที่มันจะกัดซ้ำนะครับ ถ้ามันไม่กัดก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปหาที่อื่น ไปหาตัวอื่นนะครับ ตัวนั้นก็ปล่อยมันไป แต่ถ้าเรารีบตีซ้ำเลยเนี่ย โอกาสที่มันจะกัดซ้ำเนี่ยก็จะมีสูงนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะมี ทุกคนนะครับ จะสนุกในการตกปลาตีเหยื่อปลอมนะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ กับคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามไปหาคลิปแล้วก็มาอธิบายให้ฟังประมาณนี้ครับ โอเค สุดยอดมากครับ